ข้อยี่สิบหกรู้สึกดีขึ้นไหมรู้สึกดีขึ้นไหม เออ ไม่ดีเลยเหรอ <laughs> เร็ว ให้ x และ y เป็นจำนวนจริงบวกนะฮะ สอดคล้องกับ x root y บวก y root x เท่ากับ root สอง x root x บวก y root y เท่ากับ สิบสาม root สอง แล้ว x บวก y มีค่าเท่าไหร่ จะทำยังไง จะทำยังไงกันดี ขอโทษนะ น้องรู้ไหมว่า x เนี่ย มันคือ root x คูณ root x รู้ไหม รู้นะ น้องน้องรู้นะ รู้ x คือ root x คูณ root x y ก็คือ root y คูณ root y รู้ไหม รู้ แปลว่าอะไร แปลว่าพี่ดอนสามารถดึงตัวร่วมได้ไหม ได้ดิ เพราะว่า x ก็มี root x สองตัวใช่ป่ะ y ก็มี root y สองตัวใช่ไหม ดังนั้นพี่ดอนยังไม่ทำอะไรเลยนะ อันนี้เป็นเบอร์หนึ่งแล้วกันฮะ จะปื๊บปั๊บนะฮะ เห็นแวบๆเลยฮะเขาถามหา x บวก y ด้วยนะ ใจเย็นๆนะทำใจร่มๆนะ น้องจากสมการเบอร์หนึ่ง น้องดึง root x root y ออกมาสิ ได้อะไร ดึง root x root y ไอ x นี่คือ root x สองตัวใช่ไหม ดึง root x root y ก็เหลือ root อะไร เหลือ root x ป่ะ ข้างหลัง y คือ root y สองตัว ดึง root y root x ก็เหลือ root อะไรตัวหนึ่ง เหลือ root y ตัวหนึ่งเท่ากับ root สองทันไหม พี่ดอนให้เป็นสมการเบอร์สาม ในทำนองเดียวกันทำเหมือนกันเด้เลย นะฮะ ไอ้ข้อด้านล่างนี้ก็เหมือนกันนะ แต่ข้อด้านล่างนี้เป็นไงฮะ ดึงอะไรได้เนี่ย อันนี้ดึงได้แค่ root x ดึงได้แค่ root y บางคนบอก เฮ้ยจริงเหรอ ดึงได้เหรอ เอาดึงได้เหรอ ปานวิทย์ปานวิทย์บอกดึงอะไรวะพี่ดอน งงไปหมด จริงๆ x คือ root x คูณ root x ตั้งแปลว่า root x คูณ root x คูณ root x ถูกป่ะ อันนี้ก็ root y คูณ root y คูณ root y มันจะไปดึงท่าไหนอ่ะ อ้าว เฉยใช่ไหม ไม่ได้เฉยเลย ทำไงอ่ะ ทำไงฮะ แต่แต่แต่พิสิทธิ์ทำไงพิสิทธิ์ช่วยหน่อยแล้ว
ดึง x ดึง y ได้ไหมครับ
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
ดึง x ดึง y เลยครับ
ดึง x ดึง y ดึงตัวร่วมมันนะ
ครับ
ดึงได้เหรอ
ไม่รู้ครับ
<laughs> พี่ถามช่วยพี่หน่อยเร็ว เอ๊ะข้างบนนี่มันดึงได้ใช่ป่ะ ข้างบนมันดึงได้เพราะมันเป็นตัวร่วมแต่ข้างล่างเนี่ยมันดึงไม่ได้ว่ะ มันดึงไม่ได้ หมดดึงไม่ได้ก็ไม่ต้องดึงพี่ดอน ถ้ามีรูทจริงๆถ้าคิดมากนะนะรู้สึกว่ามันทางตันนี่พี่ดอนพี่ดอนเปลี่ยนตัวแปรได้ไหมพี่ดอนลำใหญ่รูทมากเลยนะ นะพี่ดอนขออนุญาตเปลี่ยนตัวแปรนะ นะฮะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พี่ดอนเปลี่ยนตัวแปร พี่ดอนให้ พี่ดอนให้ root x พี่ดอนเรียกว่า a แล้วกันโอเค พี่ดอนให้ root y พี่ดอนเรียกว่า b ได้ไหม ถ้า root x เป็น a แปลว่าอะไรถ้าพี่ดอนยกกำลังสองเนี่ย x จะมีค่าเท่ากับ a กำลังสองป่ะ แล้วถ้าพี่ดอนยกกำลังสองเนี่ย y จะมีค่าเท่ากับ b กำลังสองป่ะ อะไรนะง่ายมาก โอเคได้ได้ได้นะฮะเพื่อนบอกง่ายมากนะปณวิทย์บอกอ้าวป้ายเพราะฉะนั้นจากสมการเบอร์หนึ่งฮะ จาก สมการเบอร์หนึ่ง x คือใคร x คือ a กำลังสองใช่ไหม root y คือใคร root y คือ b ใช่ไหม ก็จะกลายเป็นอะไรก็จะกลายเป็น a กำลังสอง b บวก y y คือ b กำลังสอง root x คือ a ใช่ไหม เออ b กำลังสอง a เท่ากับ root สองรู้สึกดีขึ้นไหม ไม่ดีเลยเหรอฮะ <laughs> เสร็จปั๊บจากสมการเบอร์สองฮะ x x คือ x คืออะไรนี่ x คือ a กำลังสอง root x ก็คือ a a กำลังสองกับ a ก็กลายเป็น a กำลังอะไรพูด a กำลังสามบวก y root y ก็เป็น b กำลังสามเท่ากับสิบสาม root สอง นะอันนี้เบอร์หนึ่ง อันนี้เบอร์สอง นะฮะ ไม่รู้แหละน้องรู้ไม่รู้ไม่รู้แต่พี่รู้แล้วอะ แต่พี่รู้แล้วอะใครจำไม่ได้เชียวหรือ เฮ้ยนี่มันสูตรเปล่า เฮ้ยนี่มันสูตรอัพเปล่า ใช่ไหม เอานิ่งเลย นี่มันสูตรหรือเปล่า เนี่ยไม่รู้เหรอ เนี่ย เนี่ย หน้ากำลังสามหลังกำลังสามเนี่ยไม่ใช่สูตรอ่ะ โอ้โห ขึ้นไปเลยน้องขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย โนเต้เดี๋ยวนี้เลยน้องโนเต้เดี๋ยวนี้ฮะ สูตรกำลังสามสมบูรณ์ผลต่างกำลังสามน้องต้องท่องได้ฮะ นะหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสามน้องจดเดี๋ยวนี้ครับ น้องจดเดี๋ยวนี้ครับ นะเขาเรียกว่ากำลังสามสมสมบูรณ์ นะฮะ หน้ากำลังสามบวกสามหน้ากำลังสองหลังบวกสามหน้าหลังกำลังสองบวกหลังกำลังสามคุ้นยัง เออ อ่ะปณวิทย์ไม่คุ้นเหรอปณวิทย์ดูอะไรไม่รู้อยู่ข้างๆนะฮะถ้าจะเป็นสารคดีนะฮะ ฟ้องฟ้องครูฟ้า ครูฟ้าปณวิทย์ดูหนังผีอยู่ข้างๆนะครับไม่ยอมเรียนนะฮะ อ่ะ <laughs> โดนพี่ดอนสั่งปิดไมค์ปั๊บไม่เรียนแม่งละไปดูหนังผีดีกว่า อ่ะมาพี่ดอนไปครับ เร็ว เนี่ยน้องเห็นไหม น้องเห็นไหมว่าหน้ากำลังสามหลังกำลังสามเนี่ย แล้วเนี่ย A กำลังสาม B กำลังสามเนี่ยชัดไหม นะถ้าน้องยังไม่ชัดนะพี่ไปต่อฮะหน้ากำลังสองหลังหน้าหลังกำลังสองเป็นไงกับสีฟ้าชัดไหม A กำลังสอง B กับ B กำลังสอง A ชัดไหม ชัด แต่แค่ขาดเลขอะไรไป ขาดเลขสามนะพี่ดอนไม่รอช้านะฮะ นะพี่ดอนเอาสมการเบอร์หนึ่งคูณสาม แล้วเดี๋ยวมาบวกกับเบอร์สองโอเคไหม เอาเบอร์หนึ่งคูณสามมันจะกลายเป็นสาม a กำลังสอง b บวกสามพี่ดอนขอสลับ ab กำลังสองเอาสามคูณปั๊บได้สามรู้สองพี่ดอนเรียกว่าสมการที่อะไร ที่สาม เนาะ ปุ๊บพี่ดอนเอาเบอร์สองมาบวกกับเบอร์สาม ทางซ้ายก็จะกลายเป็น a กำลังสามบวกสาม a กำลังสอง b โคตรเป๊ะอ่ะเขาเนี่ย บวกสาม ab กำลังสองบวก b กำลังสาม สิบสามบวกสามเป็นสิบหกรูทสอง เป๊ะไหมเนี่ยเป๊ะไหมน้อง พอบวกกันปั๊บน้องเอ๋ยฮะพี่น้องเอ้ย นี่ ชัดแจ๋วไหมชัดแจ๋วไหมน้องพูดชัดแจ๋วไหม ชัดแจ๋วเลยใช่ป่ะ นะชัดแจ๋วเลยคือ a บวก b ทั้งหมดกำลังสามเท่ากับสิบหกรูทสอง จริงๆด้วย a บวก b ตอบได้ด้วยครับก็แค่ถอดรากที่อะไร พูดรากที่อะไร รากที่สามไอ้สิบหกขอแปลงเป็นสองกำลังสี่โอเคไหม ได้ไหมเนี่ย เอาไม่ได้เหรอ เอางี้ถ้าเครียดมากสิบหกพี่ดอนขอเปลี่ยนเป็นแปดคูณสองได้ไหม <laughs> แปดคูณสองด้านในมีรูทสองอ่ะ นะฮะน้อง น้องถอดง่ายๆฮะ น้องถอดง่ายๆ ถอดได้ไหมเนี่ย เอางี้ถอดไม่ได้น้องทำเป็นเลขเลขยกกำลังเด็กๆมีใครรู้บ้างรูทสองคือสองกำลังอะไรลูก เอาแค่นี้มีใครรู้บ้างรูทสองคือสองกำลังอะไร สองกำลังอะไร หนึ่งส่วนสองป่ะ ใช่ป่ะ ฮะ อ้าวไม่รู้ไม่รู้เป็นเรื่องเลขเลขยกกำลังของมอะไรวะมสองมสามมันจะไม่ได้ละ นะ เออเพราะฉะนั้นสิบหกคือสองกำลังสี่ส่วนรูทสองคือสองกำลังหนึ่งส่วนสองเด็กๆนะจัดให้มันสวยๆได้อะไร หืม ได้ สองยกกำลังสี่บวกหนึ่งส่วนสองได้อะไร สี่บวกหนึ่งส่วนสองได้สี่สองแปดแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าส่วนอะไร เก้าส่วนสองป่ะ แล้วกำลังรากที่สามกับกำลังเก้าเนี่ยตัดไหมลูกตัดไหม ตัด ตัดง่ายๆเลยเหลือสองกำลังสามส่วนสอง นะ a คือใคร root x ใช่ป่าวะ เออ b คือใคร root y ถูกไหม สองยกกำลังสามส่วนสองนะส่วนสองนี่คือ square root เหลือ square root สองกำลังสาม ซึ่งสอง กำลังสามพอถอดรากที่สองปั๊บซ้ำสองดึงหนึ่งใช่ไหม สองตัวดึงมาตัวหนึ่งได้สองข้างในเหลือสองอีกตัวหนึ่งใช่หรือไม่ เอาละพี่ดอนให้เป็นสมการเบอร์อะไร เบอร์สี่เด็กๆตอนนี้ได้มาแล้วครับ root x บวก root y ได้สอง root สอง แต่โจทย์ไม่ได้ถามหาโจทย์ถามหา x บวก y ไม่เห็นยากเลยน้องก็แค่จับยกกำลังเลย ยกกำลังสองเดี๋ยวก็ได้ x บวก y แล้วจริงป่ะ อืม พี่ดอนเอาสมการเบอร์สี่นะฮะมายกกำลังสอง หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง ข้างหลังสองรู้สองกำลังสองนะฮะได้แปด นะเพราะฉะนั้นอะไรครับเพราะฉะนั้นน้องต้องไปตามล่าหาอะไร ต้องไปตามล่าหาก้อนนี้จริงเปล่า เพราะน้องอยากได้อะไรน้องอยากได้ x บวก y นี่ไง x นี่ไง y แปลว่าถ้าน้องรู้ root x root y ปั๊บถือว่าโจทย์ข้อนี้เสร็จยัง เสร็จ นะฮะถือว่าโจทย์ข้อนี้เสร็จนะฮะ ชุบ ชุบชุบชุบ จุบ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  อ่ะลองซิลองทำดูซินิดเดียวจะจะเสร็จแล้วเด็กๆจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว นิดเดียวพี่ดอนให้เวลาสัก หนึ่งนาทีอ่ะลองทดเล่นๆฮะ เนี่ยจากเมื่อกี้จากเมื่อกี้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 นะ เมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เฮ้ย อ่าไม่เฮ้ยครับ <laughs> น้องดูดิดูดิ เฮ้ยเฮ้ยไหม อ๋อยังไม่เฮ้ยอีกนะฮะ มันคือใครเนี่ยก้อนเหลืองเนี่ยมันคือใคร สองรู้สองเปล่า ก้อนเหลืองมันคือสองรู้สองอเจ้ามันก็คือ มันก็เป็นได้เพียงเร็ว <laughs> root x root y และ root x บวก root y เนี่ยมันคืออะไรมันคือสอง root สอง ใช่ป่ะใช่ป่ะ ใช่ป่ะ พี่ดอนเอา ปากกาตัด เหลือใครเหลือใคร เหลือสอง root x root y เท่ากับหนึ่งใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ สอง root x root y เท่ากับหนึ่งพี่ดอนให้มันเป็นสีน้ำเงินรุนแรงฮะจริงๆแล้วมันก็คือสีเขียวของเรานี่ที่เราต้องการแค่นั้นเองไอ้ก้อนสีเขียวเนี่ยมันคือหนึ่งจบไหม แล้วหนึ่งบวกย้ายไปลบเพราะฉะนั้น x บวก y เท่ากับอะไรพูดน้อง shit shit นะฮะ โคตรสวย ไม่รู้ฉันว่าสวยกว่าไอ้รูปภาพเลขาคณิตเยอะ <laughs> นะฮะ ฉันว่ามันสวยกว่ากันเยอะนะฮะนอน